โอ้ผักอีกอย่างเลย ก่อนเลยเนาะ
ผักไปเหี่ยว
ครับ อืมอืมอืม
หัวมาหัวมา
อืม
หัว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมกับบ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับโอ้ยของแท้พี่น้องพี่เบิ้งหวกพี่น้องหวก
อู้ให้เขาห่อนเขาห่อน ออมหัวครับออมหัว
หอมหวกมาบ่ มาเลยครับนะแซ่บๆกันกับบ่าวเดชครับโอ้ยบ่าวมานจัดเต็มคือเก่ามื้อนี้ เต็มปลาเขาอาญะเลยบาทนี้ <laughs> ข้าวเหนียวนอนเต็มทิพเก่าครับ ครับตั้งไก่ตั้งไงครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับพี่น้องนะ
เป็นกำลังใจให้แน่
ครับทั้งเพจและก็ช่อง ยูทูบ นะครับเอามามัน
ทุกช่องทาง สด เดี๋ยว
ตาเสียบครับเว้ย
หอนบ่ละลืม
มันหอนเลยดิโอ้ย
อืม
ของเสียเนาะ
เป็นไงสดบ่
ครับพี่น้องอืม
ออมสูตรบานๆเท่าเลยเนี่ย
อืม
นี่เนาะ
ครับครับ โอ้พี่น้อง นี่กินมันบานแทบไปดีป่ะ โอ้ผักอีกอย่างเลย ก่อนเลยเนาะ
ผักไปเหี่ยว
ครับ อืมอืมอืม
หัวมาหัวมา
อืม
หัว
ไปไปเดี๋ยวกินถ่า มามาไปแล้วพี่น้อง ครับคุณว่าร้านงัวซอยแดงคุณว่า เมื่อพี่น้องคุณ ห้องมัน ว่าพี่น้องเอ้ย เอาครับ ครับ งัวมันเรียนมาพี่น้องงัวคนละเฮือนกับเพื่อนดอกคนละเถียง ครับ รสชาติ ได้เลยครับมีผักอย่างไรผักอีเลือดบ่ ผักขะแยงผัก หอมบัว ก็ลูกโดดพันนี้นะพี่ เลี้ยงใจไว้ ลูกโดดเบ้ามัน ต้นกันบ่ พี่น้อง เห็นไหมครับคุณ งัวผู้ใดมัน โอ้แตกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
แบบค่ะครับ
นี่ครับพี่น้องบ้านๆเนาะ
ไปบ้านปล่อยง่วงมาไล่เบาเดียด แต่อือเขาเลย โว้ยบ้าน เขาจะไรบ้านไล่ง่วงดังปิงมา โอ้ย
บ้านพี่น้อง งัวมาไล่เพิ่น
เฮียแต่เฮียแต้นบัน ง่วงง่วงสีมังพระเขาครับกินต่อ
อืม
ขอโทษขออภัยครับ โอ้
อืม
มันก็แบบนี้แหละอยู่ให้หน้าครับอยู่ให้อยู่หน้า
ลำบากเนาะ โอ้พี่น้อยเนี่ย ลูกโดดแม่ใครก็ไปคำเดียวคือ คักเสียวะ
โดดสมสื่อหรือเปล่า
อืม
เบิ้งสิแถมเนี่ย
อืม อืมเคยบ่ หน่อยเอาอีก
มาพี่บัวเพชร
อืม
ตัวคนเพชร
วางใจดีไป
ผ่านผ่านทุกเมนู
อืม
ต้มอึ่งสิครับ
เนาะ
รอฝนก่อน
ผมอึ้งนี่บ้ามันเสี้ยนเลยพี่น้อง มันเบิดโตเลย ว่าใส่ขี้
เสียดาย
อืม โอ้แซ่บดีว่ะ มันกินโดนมกฝาก บ่ได้ไปฝากป้าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเบิดแต่ละมื้อนี้ เห็นที่คนมาห่อพวกหัวก็ไปฝากปาก
มันต้องมีมันต้องมีไฟเหลือเนี่ยวะ
อืมเนาะ
ตัดทุกอย่าง ฟังแต่เสียงสด
แซ่บดี เนาะ อืม โอ้ย ปีนี้จักถือกิน อาจจะไปกินกบได้พี่น้องได้ปีนี้ บ้าเดี๋ยวก็บ้ามันกินอย่างหนึ่งน่าจะดับนะ
หมดหมดแล้วจ้ะ
อืมไม่มีโอกาสติดเติบตัวไปเป็นกบหรอกมึง ว่าลูกโดดนี่คักไอ้เดียว แบ่งเครื่องนี่ก็ไป ว่าไป
โดนแห้งบ่
อืม เผ็ด
อืม อืมข้างสอดข้างสอด
อืม อืม เนาะ ครับ หวกโอ้ย
ถ้าปล่อยให้มันใหญ่เนี่ยเขากินคำละโลนี่
เมียน อืม
มันแบบเศรษฐีเลยฮะ
เมียน สุดๆเลยมัน
อืม อืม
อืม ปลาคุณเลือด เอาเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยพี่น้องเลย เดี๋ยวบริสา อืม เอาอยู่หรอกอยู่ ดวงมาดีตกหัวที่ไหนแล้วมาครับ ที่พี่น้องอู้แซ่บดีเลยมาไม้เราเห็ด ก็ขัวให้น้ำ
เอาออมเนาะ
ออม ออมหัว อืม
เอาไป
อืมให้พักหนึ่งกับหวานน้อง อืมอันนี้ ผู้ต่อปัญญาเลยพี่น้องเด้อเยี่ยมไหมเนาะ เราขอจะคำนะครับเนาะ โอ้ย อันกินไว้ยังครับ เพื่อถอดฐานพอจะ <laughs> ครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับ อ่อมฮวกครับหมกฮวกแบบใส่หมัว ผู้ผักหลายครับพี่น้องหอมขนาดเลย แซ่บหลายบริกินตัวน้ำประมาณเนาะ
แม่น
ครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บาเดชพระกินเทียวนะครับพี่น้องนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่น้องครับกับบาเดชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ